สวัสดีครับคุณสุเทพนะครับสวัสดีครับคุณกิ้งนะครับพี่ปุ้มสวัสดีครับคุณจริรัตน์สวัสดีครับ คุณแคนดี้สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับทานอาหารกลางวันกันหรือยังครับ กินอะไรกันมาเอ่ย วันนี้เดี๋ยวขอใช้เวลาสั้นๆนะครับจะมาไลฟ์คุยกันในเรื่องของอาการปวดเก๊าท์นิดนึงนะครับก็พอดีว่ามีเคสเข้ามาสอบถามมาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเป็นหัวข้อที่ผมเตรียมไว้ว่าจะคุยอยู่หลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสพอดีว่ามี คือตั้งใจว่าจะคุยเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้คุยกับอีกท่านหนึ่งก็เลยเหมือนว่าทงถึงเวลาที่เราต้องมาคุยเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องใกล้เคียงกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับพี่จอยรัตน์บอกว่าเสียงชัดขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับก็จะได้เดี๋ยวเริ่มเลยครับแล้วเริ่มทีเดียวจบเลยนะครับ เริ่มยาวเลยนะครับสวัสดีครับคุณวินัย น่าจะทานข้าวเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมหรือว่ากำลังทานอยู่นี้ผมเข้ามาผมไม่ได้ดูเวลานะขอโทษจริงๆอ๋อเที่ยงนะตอนนี้โอเคนะอาจจะทานอาหารก็ถือว่าทานอาหารไปแล้วก็คุยเรื่องสุขภาพไปนะครับเดี๋ยวน่าจะ มีประโยชน์นะครับฟังเพลินๆโอเคไหม โอเคก็ สวัสดีครับผม Khun-Jack นะครับเพจรู้จริงเรื่องเส้นผมและผิว ทุกคนมีความสามารถที่จะรู้จริงเรื่องสุขภาพของตัวเองกับผม Khun-Jack ได้นะครับวันนี้ที่ผมอยากมาคุยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับก็จะคุยกันในเรื่องของ มีเกาต์เนาะมีใครเป็นอยู่ไหมครับมีอาการปวด เกาต์มีใครเป็นไหม นะครับ พูดนะ โอเค คุณประภัสสวัสดีครับก็คืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่า มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่คุยกันไว้เมื่อประมาณน่าจะประมาณ2สัปดาห์แล้วแล้วก็เมื่อเช้ามีอีกเคสหนึ่งขึ้นมาอาการคือคล้ายๆกันคือโทรมาปรึกษานะครับว่าทำไมเวลาที่ทานแตงกวา ทานผักลิดเย็นแล้วทำไมอาการปวดเข่าถึงมีเยอะขึ้นหรือปวดเก๊านั่นแหละนะครับมีอาการปวดมากขึ้นหรือปวดตามข้อมากขึ้นคือส่วนใหญ่แล้วก็ พี่ทั้งสองท่านเนี่ยก็จะเข้าใจเหมือนกันว่า มันเกี่ยวกับเพราะว่าตัวฤทธิ์เย็นของผักอ่ะหรือแตงกวาคือทั้งสองคนเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือทั้งทานแตงกวาก็ปวดทานใบย่านางก็รู้สึกปวดอะไรที่มันเย็นๆน่ะแล้วก็จะรู้สึกปวดนะครับ ดังนั้นก็เลยมาถามผมว่าเอ๊ะตรงนี้ทำไมเป็นผักแล้วทำไมถึงมีอาการปวดวันนี้ผมก็เลยขอเอาเรื่องนี้มาคุยกันนิดนึงนะครับเผื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก่อนที่จะไปตอบคำถามว่าแตงกวาทำให้มีอาการปวดได้ยังไงนะครับผมขออธิบายเรื่องกรดยูริกก่อนหรือคนที่เป็นเกาต์เนาะ สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณรุ่งฤดีนะครับผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับคือในเรื่องของความเป็นเกาต์เนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วเนอะว่าเกี่ยวข้องกับกรดยูริกใช่ไหมครับกรดยูริกมันไปเหมือนมันไปแทรกซึมอยู่ตามข้อต่างๆอ่ะเราก็ทำให้เรามีอาการปวดเพราะกรดยูริก คราวนี้เนี่ยทางวิทยาศาสตร์เนาะทางการแพทย์เขาก็มาดูว่าเอ๊ะกรดยูริกมันมาจากอะไรเขาก็มาดูว่าโอ้มันมาจากตัวอาหารก็คือตัวอาหารที่มันมีพิวรีนอยู่เยอะๆนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับพิวรีนเนาะเขาก็มาดูว่าอ่ะแล้วพิวรีนมันมีมากในอาหารประเภทไหนก็ไปดูก่อนอ่ะพิวรีนมันจะมีมากอยู่ใน พวกตับพวก ไก่งวงพวกปลาซาดีนบ้างนะครับอันนี้คือระดับแบบสูงๆเลยนะแล้วมันมีตรงไหนอีกระดับกลางๆก็จะเป็นพวกเนื้อวัวเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนาะแล้วก็มี อยู่ในหน่อไม้ฝรั่งก็มีนะครับจะมีพิวรีนอยู่แล้วก็พอมาอะไรที่มันมีน้อยบ้างพิวรีนก็จะมีในพวกธัญพืชก็จะมีน้อยคราวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำเนาะว่าถ้างั้น ด้วยทฤษฎีตรงนี้เราก็อย่าไปกินอะไรที่มันมีพิวรีนสูงละกันโอเคไหมเพื่อลดอาการปวดเพื่อลดอาการอักเสบนะครับเพื่อไม่ให้มีกรดยูริกเพิ่มมากขึ้นแต่คราวนี้เนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะแต่คราวนี้เนี่ยปัญหาอยู่ที่ว่า ผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเกาต์เนี่ยก็พยายามที่จะลดตรงนั้นแล้วนะครับมีการทดลองแล้วก็มีการวิจัยกันเลยเนาะก็คือมีการ ทดลองเลยว่าลองหยุดกินอาหารกลุ่มนั้นน่ะที่มีพิวรีนสูงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นตับเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย มันช่วยลดอาการอักเสบได้ไหม ผลที่ได้มาก็คือ กรดยูริกไม่ได้ลดลงโอเคแหละมันไม่เพิ่มแต่ว่ากรดยูริกมันไม่ลดลงดังนั้นกรดยูริกไม่ลดลงอาการมันจะหายไหม มันก็ยากใช่ไหมครับที่เพราะกรดยูริกมันยังมีอยู่ตรงนั้นอยู่ ก็เลยมีการ ศึกษาต่อกันต่อนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะทำให้กรดยูริกของเราลดลงนะครับคราวนี้คำตอบมันออกมาง่ายๆเลยนะครับก็คือเราก็ต้องไปกินอะไรที่เป็นธัญพืชเป็นพืชผักผลไม้นั่นก็คือการกินที่เป็นที่ผมแนะนำหลายๆครั้งคือการกิน plant-based ซึ่งเป็นงานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่าการที่เราจะทาน plant-based เนี่ยมันช่วยลดในเรื่องของกรดยูริกได้จริงนะครับจากการที่มีการทดสอบมีการแบ่งกลุ่มกันมาเรียบร้อยเลยเนาะคราวนี้นิดนึงนะครับผมก็จะกลับมาตรงว่า กลับมาตรงว่าอ้าวแล้วแตงกวาเนี่ย ทำไมกินแล้วปวดทั้งที่เราไปนั่งดูถ้าเราไปดูทฤษฎีเก่าก็คือคำว่าพิวรีนก่อน แตงกวาก็ไม่ได้อยู่คำว่าพิวรีนสูงเลยแตงกวาไม่ได้อยู่ตรงในส่วนที่เป็นพิวรีนกลางๆเลยแล้วก็แตงกวาก็ไม่ได้บอกว่าทำให้มันมีอาการมีผลอะไรเลยนะครับแต่คราวนี้แตงกวาหรือรวมถึงผลไม้ที่เป็นฤทธิ์เย็นทั้งหมดนะโอเคไหม ที่มันมีฤทธิ์เย็นเนาะ ผมมองแบบนี้นะครับผมมองว่าปัญหาจริงๆของเกาต์เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าเกาต์จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาจริงๆอยู่ที่ตับ ทำไมเกี่ยวกับตับมันเกี่ยวกับข้อไม่ใช่เหรอครับ Khun-Jack คือตับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวกรองสารพิษ ในเมื่อถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยเกิดการกรองสารพิษไม่ได้ จึงทำให้เกิดการหลงเหลือหรือพิษเนี่ยตกค้างแล้วก็ไปตกค้างอยู่ตามข้อต่างๆนั่นเอง ปัญหาจริงๆแล้วอยู่ที่เรากินเนื้อสัตว์มากกว่า ปัญหาคือเรากินเนื้อสัตว์นั่นแหละนะครับเพราะเนื้อสัตว์จะทำให้ร่างกายของเราเกิดการ เขาเรียกอะไรกรองสารพิษแบบรุนแรงแล้วก็หนักขึ้นตับก็จะเหนื่อยนึกออกไหมครับแล้วคราวนี้ตัวโดยเฉพาะเครื่องในด้วยเครื่องในสัตว์เนาะเครื่องในสัตว์เนี่ยเราลองนึกภาพจินตนาการเครื่องในของสัตว์เนี่ยเป็นก็เหมือนเครื่องในมนุษย์นั่นแหละเรามีตับไว้ทำอะไรกรองสารพิษ แล้วเราก็ไปกินตับไก่ซึ่งเขาไก่มีไว้กรองสารพิษของไก่ใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวกรองนั้นนะมากินดังนั้นเราก็เอาสารพิษตรงนี้เข้ามาโอเคไหมครับเหมือนเราเอาสารพิษจากข้างนอกเข้ามาในตัวเองโอเคเราได้ในเรื่องของเราอาจจะได้วิตามินเคอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแฝงเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มาแต่วิตามินเคอย่างเดียวโอเคไหมครับมันก็ทำให้ร่างกายต้องเพิ่มภาระในการกรองสารพิษไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วตับเราก็จะเริ่มมีปัญหาในการ กรองสารพิษหรือระบายพิษออกไม่หมดพอไม่หมดแล้วมันก็ไปตกอยู่ตามข้อ กลับมาแล้วทำไมมันทำให้ถึงมีอาการปวดเวลาที่เรากินอะไรที่เป็นฤทธิ์เย็น ผมยกตัวอย่างคือแตงกวาเพราะว่ามันเห็นมันยกตัวอย่างได้ง่ายเพราะว่าทุกคนรู้รสชาติอยู่แล้วเนาะ แตงกวาจะมีค่อนข้างกินแล้วเรามันจะเย็นสดชื่นใช่ไหม คราวนี้ทำไมกินเหล่านี้แล้วถึงปวด ให้นึกภาพตามก่อนนะครับคือคนที่เรามีปัญหาพิษอยู่เรานึกถึงเรามีพิษอยู่ตรงข้อนิ้วเราอยู่ตรงนี้ พิษเดียวอยู่ตรงนี้แล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้พอเรากินที่อะไรที่มันเป็นฤทธิ์เย็นเข้ามาเนี่ย มันจะไปดึงน้ำเนี่ย เข้ามาคือฤทธิ์เย็นเนี่ยคือปกติแล้วอธิบายแบบนี้ก่อนพอร่างกายเรามีพิษที่มันตกค้างอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยร่างกายก็จะพยายามไปเหมือนไปละลายพิษออกที่อยู่ตรงนั้นนะครับคือถ้ายิ่งมีถ้าร่างกายมีน้ำอยู่ก็จะพยายามดึงดึงดึงไปให้เพื่อพยายามที่จะไปเอาออกแต่ถ้าพิษมันมีเยอะมันก็ฝังอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ออกใช่ไหมครับโอเคอาการในช่วงที่ปกติเราอาจจะยังไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่แต่ในจังหวะที่เรากินอาหารที่มันมีฤทธิ์เย็นแล้วก็มีขมนิดๆตรงนี้แหละมันจะเป็นรสชาติที่ในการดึงน้ำในร่างกายออกมาจึงทำให้เราสดชื่นไง พอน้ำในร่างกายเรามีความชุ่มฉ่ำเกิดขึ้นน้ำตรงนี้แหละจะถูกส่งออกไปเพื่อไปพยายามไปละลายพิษตรงนี้ ในจังหวะที่เกิดการละลายเพื่อไปละลายพิษตรงข้อเราเนี่ยเราเลยมีอาการปวด เราเลยมีอาการปวดข้อมากขึ้นเลยมีบางคนก็จะมีอาการบวมหน้านะครับหน้าบวมไม่ใช่บวมหน้าหน้าก็จะบวมนิ้วอะไรก็จะบวมเพราะว่าตัวน้ำในร่างกายเรามันมีมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ข้อเสียนะจริงๆมันเป็นกลไกที่ร่างกายกำลังจะพยายามขับสารพิษออกด้วยซ้ำไปนะครับแต่คนนี้ผมไม่ได้แนะนำว่าถ้าเป็นโรคนี้แล้วเราต้องกินพวกที่มันฤทธิ์เย็นนะเพราะว่ามันจะยิ่งปวดใช่ไหม เราควรจะต้องเหมือนเดินทางสายกลางอะเราต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆนะครับดังนั้นอย่างแรกคือถ้าเรามีการปวดในการกินอะไรเราก็ไม่ต้องไปกินสิ่งนั้นก่อน นะครับแต่ว่าให้เราเข้าใจกันว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้เราไม่ใช่ต้นเหตุของโรคจริงๆต้นเหตุของโรคจริงๆคือตับของเราไม่ค่อยแข็งแรงตับของเรามีปัญหาในการกรองสารพิษดังนั้นเราต้องไปฟื้นฟูที่การกินอาหารเพื่อฟื้นฟูให้ตับเรากลับมากรองสารพิษได้มากขึ้นนะครับเพื่อฟื้นฟูทำให้ตับเราสามารถที่จะสามารถเอาพิษที่มันอยู่ตามข้อต่างๆออกได้มากขึ้นโอเคไหมครับอันนี้คือ point ที่ผมอยากชวนเพื่อนๆให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับคือตรงส่วนที่เป็นผักฤทธิ์เย็นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีอาการปวดหรือเจ็บมากขึ้นแต่ต้นตอจริงๆคือเพราะว่าตัวเองมีของเสียตกค้างอยู่ที่ตามข้อมากกว่า จึงทำให้พอมันประกอบกับงานวิจัยที่เขาวิจัยกันหมดแล้วว่าพอกินอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้มากขึ้นทำให้กรดยูริกลดลง กรดยูริกลดลงได้ไงเพราะว่าตับของเราเนี่ยสามารถที่จะกรองสารพิษออกมาไปได้มากขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมครับมันจึงตอบโจทย์ว่าถ้าย้อนกลับไปเราจะไปแก้ตรงไหนล่ะ ตอนนี้เราเป็นเพราะอะไร เราเป็นเพราะว่าเรากินเนื้อสัตว์เยอะเราเป็นเพราะว่าเรากินของเครื่องในเยอะอะ <laughs> โอเคไหมครับมันจึงทำให้เราอ่ะมีพิษตกค้างเยอะเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับก็คือเราก็ปรับเปลี่ยนเรื่องการกินของเราเนี่ยแหละตรงนี้แหละจะเป็นทางออกสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเกาต์นะครับโอเคไหมครับ สวัสดีครับคุณพรวิไลนะครับสวัสดีทุกๆคนเนาะสวัสดีครับคุณณรงค์สวัสดีครับคุณนิชยานะครับคุณครีมมี่นะครับสวัสดีครับโอเคคุณสุภัทรามาแล้วนะ <coughs> คุณ บุรันวยกรนะครับคุณคนมันเหงาสวัสดีครับคุณ รุ่งไพนะครับสวัสดีคุณรุ่งฤดีคุณประพัฒน์นะครับโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าเลยนะครับเพื่อนสนิทสนิทเลยทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่มาฟังกันเนาะก็มาแบบสั้นๆนะครับเพราะว่า ก็มาเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเลยจังหวะนี้ไปแล้วจะไม่ได้คุยเรื่องนี้ก็เลยขอมาไลฟ์สั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับมีคำถามไหมครับถึงตรงนี้ไม่น่าจะมีเนาะก็เป็นว่าผมแนะนำแบบนี้ว่าใครที่เป็นเกาต์นะครับอย่างแรกเลยคือเราอย่าไปคิดว่าโอเคเรากินตัวผักฤทธิ์เย็นแล้วเราปวดเนี่ยแต่ให้เรารู้ก่อนว่าตัวนั้นไม่ใช่สาเหตุจริงๆสาเหตุจริงคือร่างกายเรามีของเสียอยู่ให้เรานึกซะเลยแล้วกันนะว่าเอ้ยก็ดีจะได้รู้ว่าเรามีของเสียอยู่เราจะได้แก้ได้ถูกจุดนะครับการแก้ถูกจุดคือเราไปปรับปรุงในเรื่องของอาหาร คือกินผักให้เยอะขึ้นกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนั่นแหละคือทางออกในการแก้ปัญหาเรื่องเกาต์อย่างแท้จริงเนาะสำหรับใครเพื่อนๆที่ทานตัวเกลือดำอยู่นะครับในช่วงแรก บางคนเนาะบางคนละกันจะรู้สึกมีการปวดมากขึ้นนิดนึงนะมันปวดแบบลึกๆอ่ะตัวนี้คือตัวกระดำอ่ะมันไปเอาพวกโลหะหนักหรือพวกของเสียตรงนั้นออกมาได้นะก็ให้กินต่อเนื่องนิดนึงเนาะสำหรับคนเป็นเกาต์นะประมาณสัก4เดือนนะครับถึง6เดือนเนาะกินไปเรื่อยๆได้เลยหรือถ้าเราต้องการในเรื่องของฟื้นฟูเรื่องของเซลล์ตับด้วยก็สามารถเสริมในตัวเบต้ากลูแคนได้เลยเพราะว่าตัวนี้ไปสร้างตัว ไปบำรุงที่เซลล์ตับโดยตรงเลยนะครับถึงแก้ปัญหาในเรื่องของเบาหวานในเรื่องของไขมันพอกตับได้เป็นพร้อมๆกันเนาะสำหรับใครที่ทานอยู่เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้ทาน ไม่เป็นไรเราไปปรับในเรื่องของพฤติกรรมการกินอย่างที่ผมบอกทางออกของเรามีนะครับมีเสมอไม่ใช่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับทางของเราคือเราไปปรับพฤติกรรมเพราะตอนนี้เราเป็นเพราะพฤติกรรมการกินของเราให้รู้แบบนี้ไว้ก่อนแล้วเราแค่ไปปรับพฤติกรรมของตัวเองย้อนเหมือนเราย้อนสอนนั่นน่ะแล้วก็หายได้นะครับถามว่าใช้เวลานานแค่ไหน เราก็ต้องดูว่าเรากินมาเยอะแค่ไหนเราก็ค่อยเหมือนเราก็ค่อยเดินเดินถอยเหมือนเดินย้อนสอนตัวเองคือไปเหมือนไปเอาของเสียค่อยๆออกค่อยออกนะครับดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราดูแลแบบนี้แต่ดูแลแบบรู้อ่ะมันก็จะดีกว่าดูแลแบบไม่รู้อ่ะตอนนี้เรากินไอ้นี่เราปวดเราก็จะไม่กล้ากินแตงกวา พี่ท่านหนึ่งก็ถามผมว่าแล้วอย่างนี้เขาจะกลับไปกินแตงกวาได้ไหมผมบอกว่าได้แน่นอนถ้าเกิดพี่กลับมาตับพี่แข็งแรงเหมือนเดิม ตัวกรดยูริกพี่ลดลงพี่ก็จะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เลยคือทุกคนนะผมเชื่อว่าก็ยังอยากกินผักนะแต่คราวนี้มันเหมือนมีความคัดค้านกันทำไมกินผักแล้วฉันป่วยนะครับตัวนี้ผม มาดีแคลร์ตรงนี้นะว่าผักไม่ได้ทำให้เราป่วยนะครับเราป่วยเองอยู่แล้วแต่ผักมาทำให้เหมือนมันแสดงอาการออกมาว่าเธอป่วยนะเท่านั้นเองนะครับโอเคไหมก็ขอบคุณนะครับมาแบบสั้นๆใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังได้นะไม่เป็นไรเนอะผมก็ มันพูดยาวเลยทีเดียวนะครับผมพูดยาวเลยคุณจันทพงศ์สวัสดีครับคุณจิรประภาสวัสดีครับ โอเคไหม มีใครเป็นเกาต์อยู่ไหมเอ่ย ไม่มีเนอะขออนุญาตจิบกาแฟนิดนึงนะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ โอเคผมมาไลฟ์สั้นๆเนาะก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะแล้วก็ขอให้เป็นการทำงานหรือการเริ่มวันนะครับของแต่ละคนอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ผมมาก็มาแชร์ข้อมูลที่น่าว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครแชร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมันจะได้ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ทำให้ ตรงเนี้ย เวลาที่เราได้บอกคนอื่นไปนะครับ เหมือนกับเราได้รู้ก่อนนะว่า ในถ้าสมมติสิ่งที่ผมพูดเนี่ยสามารถทำให้ใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ามันใช่นะครับมันตรงกับความรู้สึกลึกๆของเราถ้าให้รู้สึกแบบนี้ผมอยากให้ไปแชร์ต่อนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เรากำลังที่จะ ไปสู่ธรรมชาตินะครับแล้วว่าธรรมชาติแน่นอนไม่ทำร้ายเราอยู่แล้วธรรมชาติเนี่ยแหละจะช่วยฟื้นฟูของเรานะครับฟื้นฟูโดยเฉพาะร่างกายของเราก่อนเลยพอร่างกายเราแข็งแรงแล้วจิตใจของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยโอเคนะครับก็ผมไปก่อนนะเดี๋ยวลองดูว่าช่วงตอนหัวค่ำหรือตอนเย็นเผื่อเรามีจังหวะได้คุยกันก็จะได้มาเจอกันอีกโอเคนะครับอย่าลืมนะครับให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติตัวคุณสวัสดีครับ